เอาเลยครับ
สวัสดีค่ะเหมยเป็น National Makeup Artist ของ bobbi brown นะคะวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำวิธีการแต่งหน้า Makeup for Men สำหรับผู้ชายนะคะ เวลาเราแต่งหน้าผู้ชายอันดับแรกนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการเตรียมผิวก่อนการแต่งหน้านะคะ หรือว่าการใช้สกินแคร์นั่นเองเหมยจะเริ่มต้นด้วยวิธีการง่ายๆ คือ Eye Cream นะคะสำหรับรอบดวงตา ตามด้วย Moisturizer ผสมกันแดด ซึ่งเป็น two in one อยู่แล้ว มันก็จะเป็นขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ลดขั้นตอนให้เราได้ด้วยนะคะลิปบาล์มนะคะสำหรับริมฝีปากนะคะสาม สามชิ้นแค่นั้นเองนะคะ ผ่านไปนะคะต่อด้วยคอนซีลเลอร์รองพื้นแล้วก็แป้งช่วยปรับสีผิวบริเวณใบหน้าให้กลมกลืนสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นด้วยคอนซีลเลอร์นะคะสำหรับใต้ตาที่หมองคล้ำอิดโรยนะคะ สามารถเลือกใช้ในทุกๆวันที่คุณต้องการแต่งหน้าเพื่ออำพรางข้อบกพร่องใต้ตาให้ดูสดใสดู bright ขึ้นนะคะ รองพื้นเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวและสีผิว เลือกสีที่ใช่สูตรที่เหมาะสมก็จะทำให้คุณได้ผิวที่ดูเนียนเรียบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ปริมาณที่ใช้เลือกให้เหมาะสมนะคะกับกาลเทศะแล้วก็ งานที่คุณจะไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงพอกหนาๆเยอะๆเหมือนกับเหมือนให้ดูแต่งหน้ามากๆนะคะ สุดท้ายซับความมันส่วนเกินด้วยแป้งฝุ่นแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของสีสันผู้ชายไม่จำเป็นที่จะต้องการสีเมคอัพที่ดู จริงจังนะคะ แล้วก็มีสีฉูดฉาดเช่นเดียวกับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกสีให้เลือกโทนที่ใกล้เคียงกับ undertone ของสีผิว อาจจะใช้แค่ bronzing powder นะคะ ปัดบริเวณกรอบหน้าหรือว่าบริเวณตามจุดสะท้อนแสงต่างๆ เพื่อให้สร้างมิติแสงเงาให้กับผิว และทำให้ผิวเกิดความ warm ขึ้น เป็นโทนผิวที่ดู healthy ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะปิดท้ายด้วยการเซ็ตขนคิ้วหรือปัดขนคิ้วเบาๆด้วย brow shaper หรือแค่ปัดส่วนที่เป็นเหมือนส่วนเกินของคิ้วออกนะคะ หรือว่าปัดเศษฝุ่นแป้งรองพื้นออกจากคิ้วเราเพื่อเป็นการเซ็ตคิ้วให้ได้รูปอีกทีแค่นั้นก็เรียบร้อย สิ่งที่อยากฝากนะคะ เวลาเราแต่งหน้า Makeup for Men อย่าคำนึงว่าคุณจะต้องแต่งหน้าออกมาแล้วเนี้ยบดูสมบูรณ์แบบเหมือนกับผู้หญิง แต่ให้คุณนึกถึงว่าคุณแต่งเพื่อที่จะเสริมความ สมบูรณ์ความเปล่งปลั่ง healthy ของผิวให้ดูแบบเปล่งประกายมากขึ้น ให้คุณดูแบบสดใสมากขึ้นนะคะ เพื่อทำให้ผิวในชีวิตประจำวันดูดีมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองก็พอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ